สวัสดีครับ ผม eaksamwa จาก eaksamwa.com นะครับ วันนี้ผมจะแกะดูภายในคอมพิวเตอร์ระดับ Business PC ยี่ห้อ Lenovo รุ่น thinkcentre M75s ตัวนี้ CPU เป็น AMD Ryzen 5 3350G ตัวการ์ดจอเป็น AMD Radeon RX Vega 11 ชิปเซ็ต AMD Pro 560 RAM เป็น DDR4 บัส2666 ตัว Storage เป็น SSD M.2 PCI Express ขนาด 256 กิก เราจะแกะดูภายในเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อ หรือว่าถ้าใครซื้อไปแล้ว ก็จะเป็นแนวทางในการอัปเกรด ก่อนที่เราจะแกะดูภายในก็มาดูหน้าตาภายนอกกันก่อนนะครับ Lenovo ThinkCentre M75s รุ่นนี้นะครับ เป็นเคสแบบ small form factor เราสามารถตั้งเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็ได้ หรือเป็นแบบแนวนอนอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน มันจะมีตัวยางกันลื่นให้ทั้ง2ด้าน ด้านละ 4 ตัว ทีนี้เรามาดูพอร์ตต่างๆ ด้านหน้านะครับ ตัวปุ่ม power ก็คงไม่ต้องบอกนะครับ มี card reader สำหรับอ่าน SD card ช่องเสียบไมค์ช่องเสียบหูฟัง USB 3.1 Gen 2 2 พอร์ต แล้วก็ 3.1 Gen 1 อีก 2 พอร์ต ด้านหน้าจะมี 4 พอร์ตนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังก็จะมีแจ็คสำหรับไมค์หูฟังตามมาตรฐานของ sound card ทั่วๆไป มี VGA port 1 พอร์ต COM port 1 พอร์ต แล้วก็ Display port 2 พอร์ต รุ่นนี้ไม่มี HDMI port นะครับ แต่ว่าเขาแถมสายแปลงจาก Display ไปเป็น HDMI ให้นะครับ ตรงนี้เป็นพอร์ต USB 3.1 Gen 1 2 พอร์ต แล้วก็ USB 2.0 2 พอร์ต พอร์ต RJ45 นอกจากนั้นยังมีพอร์ต PS2 สำหรับคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ให้เราด้วย ทีนี้เรามาแกะดูภายในนะครับ วิธีแกะก็ขันน็อตด้านข้าง 2 ตัวนะครับ แล้วก็ดึงฝามาด้านหลัง อันนี้ก็คือภายในของ Lenovo ThinkCentre M75s ลำดับต่อไปหลังจากที่เราแกะฝาแล้วให้เราแกะฝาหน้าออกด้วย งัดเดือย 3 ตัว 1 2 3หลังจากนั้นแกะฝาตัวนี้ออกนะครับ โดยการกดปุ่มด้านบนตรงสีแดง เสร็จแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมานะครับ ถ้าเราต้องการที่จะถอด DVD ออกให้เราปลดสายตัวสัญญาณ SATA แล้วก็สายไฟเลี้ยง DVD ออก เสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะครับ กดแล้วก็ดันไปด้านหน้า ตัว DVD มันก็จะเลื่อนมาด้านหน้า แต่ในที่นี้ผมไม่แกะออกแล้วกัน ทีนี้เรามาไล่เรียงดูอุปกรณ์ต่างๆภายใน ว่าเราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนหรือว่าอัปเกรดอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลยนะครับ power supply ตัว power supply ที่เขาติดตั้งมาให้เป็นขนาด 180 วัตต์ 80 plus bronze เป็น power supply เฉพาะของ Lenovo ถ้าเกิดมันเสียนอกระยะเวลารับประกัน เราก็ต้องไปขวนขวายหาซื้อจาก Lenovo เท่านั้น หรือจากแหล่งขายมือสองเท่านั้นนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอา power supply ที่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปมาเปลี่ยนได้ เนื่องจากขนาดมันไม่เท่ากัน นอกจากนั้น ตัว connector สายไฟที่เสียบเข้ากับเมนบอร์ดก็ต่างกันจาก power supply ทั่วๆไป power supply ทั่วๆไปตัว pin ที่เสียบเข้ากับเมนบอร์ดจะเป็น 20บวก4 pin ส่วน Lenovo รุ่นนี้เป็นสายไฟที่เป็น connector ขนาด 10 pin ลำดับต่อมานะครับสล็อตสำหรับเพิ่มการ์ดต่างๆ มีสล็อตอยู่ทั้งหมด 4 สล็อตนะครับ เป็น PCI แบบเก่า 1 สล็อต PCI Express คูณ 1 2 สล็อต แล้วก็ PCI Express คูณ 16 1 สล็อต เราสามารถที่จะอัปเกรดการ์ดจอแล้วก็การ์ดต่างๆได้นะครับ เพียงแต่ว่าต้องเป็นการ์ดจอที่เป็นแบบ low profile คือการ์ดจอขนาดเล็ก ต้องเป็นการ์ดที่มีตัวแปลงสำหรับใช้กับเคสขนาดเล็กด้วย เวลาเราจะเพิ่มการ์ดเราก็งัดตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ดึงตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ติดตั้งการ์ดเข้าไปนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเราก็เอาตัวนี้มาล็อกไว้เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องใช้น็อตในการล็อกอุปกรณ์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสล็อต M.2 สำหรับ Wi-Fi นะครับ เราสามารถหาซื้อมาติดตั้งเพิ่มเติมได้ ถัดมาข้างบนตรงนี้นะครับเป็นสล็อตแรมรุ่นนี้ทำให้ผมค่อนข้างแปลกใจนิดหนึ่งนะครับ ก็คือมีสล็อตแรมมาให้ถึง 4 สล็อต โดยปกติแล้วคอมพิวเตอร์แบรนด์เนมหรือว่าคอมประกอบทั่วๆไปที่สเปคไม่สูงมากนัก ราคาไม่แพงมากนักเนี่ยมักจะมีสล็อตแรมให้เพียง 2 สล็อต แต่ Lenovo รุ่นนี้มีสล็อตแรมให้เราถึง 4 สล็อต สามารถอัปเกรดแรมได้สูงสุดถึง 128 กิกนะครับ เป็น DDR4 bus 2666 ถัดลงมาตรงนี้ พอร์ตสีแดงๆนะครับ เป็นพอร์ต SATA มีอยู่ทั้งหมด 3 พอร์ต 3 สล็อตนะครับ ใช้ไปแล้ว 1 ก็คือสำหรับ DVD นะครับ เราสามารถที่จะอัปเกรดฮาร์ดดิสก์หรือว่าตัว SSD ขนาด 2.5 นิ้ว หรือว่าฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้วได้อีก 2 ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับที่มี sink ปิดตรงนี้นะครับ เป็น SSD M.2 ขนาด 256 กิกที่เขาติดตั้งมาให้เราแล้วจากโรงงานนะครับ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะครับ มี sink ระบายความร้อนของ SSD ติดตั้งให้เราด้วยนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะอัปเกรดฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้ว เขามีตัวสำหรับติดตั้งให้เราด้วย เราก็กดตรงนี้ นี่ เขามีทั้งสายไฟแล้วก็สายสัญญาณมาให้เราด้วยอย่างละ1เส้น เราสามารถที่จะเอาฮาร์ดดิสก์ขนาด 3.5 นิ้วมาอัปเกรดได้เลย ตรงนี้เราจะเห็นว่ามันมีลำโพงเล็กๆด้วย คอมพิวเตอร์ระดับ Business PC มักจะมีลำโพงเล็กๆ ภายในมาให้เราใช้ด้วยนะครับ แม้มันจะไม่ดังมาก แต่ก็พอให้เราได้ฟังเพลงโดยไม่ต้องไปหาลำโพงขนาดใหญ่ หรือว่าหาหูฟังมา connect เพิ่มเติมนะครับ เป็นยังไงบ้างครับตัว Lenovo M75s แม้ว่าสเปคจากโรงงานของมันเนี่ยมันจะไม่สูงมากนัก แต่ว่ามันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับใช้งานตามสำนักงานทั่วๆไป ถ้าเราต้องการที่จะให้มันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ ซึ่งผมคิดว่าการที่ผมแกะให้ดูภายในก็พอจะเป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อ หรือว่าตัดสินใจในการอัปเกรดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชม eaksamwa นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ